สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพอๆกับซองน้องอาเนยคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะ หากะหนึ่งข้าวปะลุง <laughs> น้องอาเนยหากะหนึ่งข้าว หากะตื่นมาแล้วซะ น้องน้อยเสื้อกันนอนในเปนะพี่น้องเนาะ แม่น้องอาเนยหากะหนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวก็หนึ่งบ่หลายดอกพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่เฮือนกับน้องอาเนยกับน้องเสือเนาะสามคนพี่น้องเอ้ย อาบน้ำแล้วก็มาปรุงใส่อูแล้วก็ลาบพี่น้องเอ้ย ป้าทู อาบน้ำมาปรุงใส่อูแล้วก็รับบ่ได้กล้วยเพิ่นได้นี่พี่น้องหนุ่มน้อยเสือนี่ อืมเพิ่นนอนเอาหัวเพิ่นพี่น้องเมื่อวานนี่เนาะหนุ่มน้อยเสือไปเล่นน้ำหมู่พี่น้อง หมู่แต่ว่าเกิดก่อนเพิ่นเนาะ คนหนึ่งก็ได้สี่เดือนแล้วคนหนึ่งนะ อีกคนหนึ่งก็ได้ สามเดือนปลายเนาะ หนุ่มน้อยเสือได้สองเดือนกับสามมื้อ เขาเลื่อนเพิ่นตั้งหลายมื้อหลายเดือนพี่น้องเอ้ย เพิ่นใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง เมื่อวานนี่นะไผกระท้วงว่าป้าโธ่สันคือใหญ่แท้สันเป็นตาแพงแท้อุดุยอยู่สัน อันนี้คือบริสมลูกตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ ไปเล่นเมื่อวานเนี่ยเขาเจ้าเว้าเนาะ คนอื่นเห็นนั่นแหละเขาเจ้าเว้าแบบ คือใหญ่แท้เป็นตาแพงแท้คนอื่นว่า แต่กลางบ้านนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าหนุ่มน้อยเสือซักยาพี่น้องเอ้ยเกิดมาก็ได้ซักยาเนาะบำรุงหยังแหละบ่ฮู้แหละหมอเพิ่นซักให้บำรุงตับบำรุงอัน ร่างกายเด็กน้อยแหละเนาะ ก็เลยใหญ่ไว บ่รู้จั่งใดแหละก็บ่ฮู้น้ำนมแม่หวานบ่รู้จั่งใดเนาะ แต่ว่าลูกคนอื่นน่ะเขาบ่ได้ซักยาพี่น้อง บ่ได้ซักยาแบบมันแบบ คือมันน้อยหั้นน่ะ น้องหนุ่มน้อยเสือก็บ่ได้ย่องดอกนี่ ใหญ่กว่าหมู่หนุ่มน้อยเสือนี่ เกิดนำลังหมู่ใหญ่กว่าหมู่ประเทศกับหมู่นั่น แขนก็ใหญ่กว่าหมู่ขาก็ใหญ่กว่าหมู่ต้นก็โตก็ได้ เขาว่าคือมาใหญ่ไวแท้ติหน่อยเสือ ข่อยคนใหญ่ไวหน่อยเสือ <laughs> อะไรพี่น้องตอนนี้ก็สิไปกินข้าวคือแม่ใหญ่จื้นกับพี่น้องเอ้ยน้องนัดเอิ้นกินข้าวแล้วเนาะสิไปบุกครัวแม่ใหญ่จื้นอีกแล้วตอนนี้ก็เนาะ หน่อยเสือนอนท่าแม่เด้อลูกไปกินข้าวก่อน อ้าพี่น้องมาเบิ่งแม่ใหญ่จื้น แดดก็บ่ได้อยู่ แถมปล่อยงัวเขากินเลยบ้านนี้ พอจอยมาเห็นวันใดเนาะบ้านนี้เนาะยามมันตำต้นมะฮุ่งมักพริกพี่น้องป้าเธอมีจืนเห็ดคักเลย ปล่อยงัวเขาสวนเลยพี่น้องเอ้ย
เสียบ่ไหวกันเขากินที่
ป้าเธอ เน่เน่
พี่น้อง ยายจอยจะได้ยินอย่าปากดังหลาย
เพิ่นลงวัดได้ตอนนี้
เสียบ่ไหว
เห็นถือขู่ปูนลงไปวัดผู้สามขู่ ไปลงไปเห็ดวัดพี่น้อง เห็ดซอยเขาเจ้าหันเนาะ อืม แม่จะปลูกยังแม่นะห้างนะ เอาพักยังก็ หอมป้อ โอ้คือจะปลูกห้างน้อยแท้ ตอนนี้แม่น้องอาเนยก็ว่าสิไปตัดไม้ ตัดไม้จากตอกกะพี่น้องเอ้ย ป้ามกินหญ้าไปตาแสบเลย
เอาเล็กเลื่อยนะตา
เล็กเลื่อยตัดบ่แม่ เล็กเลื่อยอยู่ในสาย
เอาไว้ให้แล้วสตาร์ทเองดอก
กับแม่น้องอาเนยสิมาตัดไม้พี่น้องจากตอกกะเนาะ นี่คือไม้ของเราพี่น้อง สามบ้องเนาะสามบ้องแต่สามบ้องยาวเนาะบัวสิ สิเอาลองเอาเลื่อยในตัดเบิ่งว่าสิตัดได้หรือบ่ เพราะว่าเอาเลื่อยตัดมันสิบ่ มันบ่แตก มันสิได้งามเนาะ ดำนายังบ่ได้ตอกกะอยู่พี่น้อง <laughs> นี่ก็ไปเอาน้ำเข้ามามาเช้า อุ้ย พาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าแม่น้องอาเนยเซียนจักตอกเนาะ บ่ได้ใส่เครื่องนะพี่น้องเอ้ยใส่มือจักนี่แหละ โอ้ยังบ่ได้พี่น้อง แล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้องนี่นี่นี่ อันนี้ตัดแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะ ไป เพื่อสิแล้วนี่ก็เมื่อยขนาดเลยปะลุง สีดินสีตอกคือกระถึกอยู่ เหลือแต่จักเนาะ ก็เสียงไวๆพี่น้อง ตกใจว่าเสียงหยังพี่น้อง เพิ่น ผู้เฮือนทางนั้นพี่น้องเอ้ยผู้ ภาคทางทางพุ่นแหละพี่น้อง แบบเพิ่นแบบ เป็นบ้าหรือไปสั่งน้ำหมางเฮือนหมางซานเนาะห้องวาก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 อยู่ พี่น้องเนี่ยก็ตกใจพี่น้องเอ้ย อืม คิดว่าคนตีกันมาเบิ่งมันเสียงเพิ่น พายางผ่านบ่ได้เลยเฮือนเพิ่นนะพี่น้อง บางต้นมะขามนี่แหละพี่น้อง พายางผ่านบ่ได้เลย ยิ่งมากระทุนใส่เขาเลยเนาะ เป็นตาย่านพี่น้องเอ้ย ไปได้ยังมาน่ะ
ในไซคือว่าเอากระทังเขาลงไป
เขาเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดหยังพอในวัน ถามเพิ่งเทิงนะ ว้าอันนี้มันจะเจือนกะผักติ๋วขาวใส่แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย
อยู่เอ้ย
อืม
เต็มอยู่
ป้าสาวหัวแตกก็นอนพี่น้องมึงดู อ้าว ก็ได้ว่านอนตื่นแล้วบ่ อุ้ย อุ้ย อืมคือเห็นนี่ เอ้ยคือเห็นอันนี้บัดนี้ ตื่นดิ้นอยู่บ่ผู้เดียวนะบ่เฮ้ย ฮะ ดิ้นอยู่บ่ผู้เดียวนะเฮ้ย เสือ เสือน้อย โอ้ยไปตะสร้างได้เหนือกกันนะ เหนือกคอเลยไปช่างนี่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 เฮ้ยพูดพูด หนาเฮ้ย อืม เสือน้อยเอ้ย เอาเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้เนาะผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยพี่น้องผักเบิ่งผักส้มนะพี่น้องเนาะ สบายดีบอกปรุงดูลูก สบายดีอยู่นี่ สบายดีบ๊ายบาย อืมอืมตาเพิ่น ไปละปะลุง